สวัสดี โลกโซเชียล ตับ หมูสับ หมูปิ้งกะทิสด หมูย่าง ตับย่าง แก๊สดูลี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 นะ แก๊สหมด เบื่อ ขายได้ไม่กี่สิบบาทเอง กว่าจะได้แต่ละ5 บาท ทำไมมันขายยากขายเย็น ฮะ จะขายปลาปิ้งจะขายลาบหมูน้ำตกยังไม่รู้จะขายอะไรดี ขายยากขายเย็น ตลาดนัดวัดหลักสามแยกซาตินสามแยกซาตินค่ะ ขนาดแม่ค้าไม่ค่อยเป็นร้อยล้านนะคะเนี่ย หลงหลงเหลงเหลง วันนี้วันเสาร์วันพ่อนะคะ เอี่ยงวะ เธอทำร้ายฉัน แก๊สน้อยของแม่ เครื่องปิ้งย่างของเตาน้อยของแม่ สวัสดีค่ะ ขายหมูปิ้งค่ะ ไม่รู้ขายเอามันหรือขายเอาเงินนะคะ ขายแก้น้อยแก้เหงาค่ะ เกลียดเสียงเหี้ยๆพวกมึง กูได้ยินนะพวกมึงหัวเราะเยาะกู ไอ้หน้าหนังหีแมงดาชิ